หวาย ปัญญ์ธิษาในวันเกิด เรียกได้ว่าเป็นนักร้องและนางแบบมากความสามารถเลยหลายๆคนก็จะรู้จักเป็นกันอย่างดีสำหรับหวาย ปัญญ์ธิษา เดียนปะเลียดประสิทธิ์หรือนักร้องสาวสวยที่โลดแล่นอยู่เส้นทางบันเทิงและชื่อเสียงเพลงยาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเป็นนักร้องมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆมายแล้วสำหรับหวาย ปัญญ์ธิษา เกตุประทินนั้น เรียกหรือหลายๆคนรู้จักชื่อในหวาย กามิกาเซ่ นับวันเธอนั้นยิ่งสวยเป๊ะไร้ที่ติจนได้เป็นต้อง ว้าวทุกๆคนเลยพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของอายุครบ สามสิบ ปี โดยเธอและเพื่อนๆก็ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดล่วงหน้าแต่ขออัปเดตหนึ่งทำเอาสนุกสนานกันอยู่นั้น ผมของเธอนั้นก็ดันโปรไฟล์ที่ก่อนเก่าเค้กหน้างานนี้ทำเอาเธอนั้นกรี๊ดสั่งหลังเลยทีเดียว